สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เอฟ ซี อีลานะครับ เอฟ ซี บอสโจเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมตอนนี้นะครับ อยู่ที่ช่องเสี่ยอาร์ม เจ โอ วัน Official นะครับผมตอนนี้นะครับผมกำลังเดินทางนะครับ ไปที่ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ แต่ต้อง ตกใจเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่างานยกเลิกนะครับผมสนามเละนะครับผมโอ้ยพลาดพี่น้องนะครับผม วันนี้ยกเลิกนะครับ ก็ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ อีกชั่วโมงนิดๆนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวจะไปพักอยู่แถวนู้น นะครับผมสนามเละเด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้นะครับ ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้เนาะน่าจะเป็นงานอ่า วิ่งควายนะครับผมไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับวันที่สิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็วันนี้นะครับผม แสดงความยินดีนะครับกับบอสโจนะครับผม เพลง สายเลือดนักสู้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่วยกันดันตอนนี้ติดมาแรงเรียบร้อยแล้วครับโอ้ สุดยอดสุดยอดนะครับผม ก็ยินดีกับบอสโจดีใจบอสโจนะครับบอสโจบอกว่าเพลงนี้นะครับผมไม่รีวิวไม่เป็นไรอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตั้งใจ ทำให้พ่อนะครับ เป็นเพลงที่มีคุณค่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเป็นเพลงที่มีคุณค่า นะครับผมก็ แสดงความดีใจกับบอสโจนะครับที่ติดมาแรงเรียบร้อยนะครับกำลังขึ้นด้วยนะครับผมโหหลายเพลงในสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนี่ บอกได้เลยว่า ติดมาแรงเกือบทุกเพลงนะครับผมโคตรสุดนะครับผมต้องบอกว่าในโซเชียลนี้ต้องยกให้บอสโจเลยนะครับผมตอนนี้ก็ได้รับข่าวจากบอสโจมานะครับว่างานยกเลิกนะพี่น้องเนาะวันนี้อาจจะไม่ได้ ชมหน้างานนะครับผมไว้ชมกันพรุ่งนี้เนาะพี่น้องเนาะยังไงก็เป็นกำลังใจนะครับให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมทีมงาน หลายๆคนนะครับก็น่าจะ หาพักแถวนั้นแล้วก็อาจจะไปทะเลนะพี่น้องเนาะที่จริงวันนี้จะมีไหว้พระด้วยนะครับผมก็เตรียมตัวอยากมาไหว้พระเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ บอสโจให้เป็นส่วนหนึ่งในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเป็นทีมแอดมินนะพี่น้องเนาะนะครับมีอะไรคอยช่วยเหลือบอสโจนะครับผมก็จะช่วยเต็มที่นะพี่น้องเนาะนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ตอนนี้ก็ ใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะพี่น้องเนาะนะครับสนามเละนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้องเนาะนะครับผมอ่าไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับพี่น้องทางน่าจะชลบุรี
ใช่ครับ
นะครับผมน่าจะชลบุรีเนาะพี่น้องเนาะประเพณีวิ่งวิ่งควายเนาะอันนี้เออเราแต่รถแห่เคยมาบ่อยเด้
วิ่งควายชลบุรี บ่อยๆ
เออนะครับ รอบนี้เป็นหมอลำมาก็เดี๋ยวไว้ชมกันพรุ่งนี้นะพี่น้องเนาะนะครับผมวันนี้เดี๋ยวจะไปอ่าชายหาดสักนิดหนึ่งนะครับแวะไปเที่ยวพักผ่อนคลายนะครับผมเดี๋ยวจะทักหาเสี่ยนนท์ทักหาบอสโจแล้วก็พ่อกันชัยอีกทีหนึ่งเนาะนะครับเผื่อไปนั่งเล่นกันนะครับพี่น้องเนาะนะครับก็ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ชมเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมก็ วันนี้นะครับก็ไป ให้กำลังใจกันได้นะครับผมหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมกำลังใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม อ่านะครับแล้วก็ นะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเป็นเรื่องของเพลงนะครับ เอิ้นอ้ายเนเด้อเนาะที่กำลังมีดราม่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับผม ก็บอกว่าให้ตัดเพลงนี้ออกนะครับซึ่งบอสโจก็ได้คุยกับอีหลาแล้วนะครับผมไม่ได้ตัดนะพี่น้องเนาะอีหลามักเพลงนี้นะครับผมสำหรับความคิดส่วนตัวผมนะครับน้องนะครับผม น้องเป็นตัวเองดีที่สุดนะครับสำหรับผมนักร้องแต่ละคนนะครับมีสไตล์ที่แตกต่างกันไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมผมว่าการพัฒนาพัฒนาได้อยู่แล้วนะครับพี่น้องนะครับผมค่อยๆฝึกไปนะครับอายุแค่นี้นะครับทำได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้วนะพี่น้องเนาะ อย่าฟังเสียงทางอื่นเนาะฟังเสียงใจตัวเองพี่น้องเออนะครับผมก็ฝากพี่น้องนะครับผม เป็นกำลังใจเนาะอันนี้ความคิดส่วนคนส่วนผมเนาะนะครับผมอ่าผมคิดว่าอ่าเอกลักษณ์ก็คือเอกลักษณ์ของแต่ละคนของบุคคลไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมผมว่า ธรรมชาติน้องก็เป็นสไตล์น่ารักน่ารักอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเราก็จะ ไม่ว่ากันนะครับให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะแต่อีหลามักเพลงนี้นะครับผมบอสโจก็คุยแล้วนะครับผมอาจจะไม่ได้ตัดเนาะพี่น้องเนาะก็ไม่เป็นไรให้กำลังใจอีหลาเหมือนเดิมให้กำลังใจบอสโจเหมือนเดิมนะครับผม อ่า โอเคนะครับเสี่ยเอ็มนะครับ อยู่นี่ข้างหลังนะครับเมื่อกี้นี้ผ่านมานะครับผมเสี่ยเอ็มก็ได้รถใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่ชายผมนะครับผมได้รถคันใหม่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปแต่งนะพี่น้องเนาะโอ้ยเสี่ยเอ็มมักแต่งนะแต่ตอนนี้ผมมากับปีเตอร์นะครับ
ใช่ สวัสดีครับ
อ่าแมวปีเตอร์นะครับมาเป็นพลขับให้นะครับผมปีเตอร์ตากล้องไทยรถแห่เนาะฝากไปติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะพี่น้องเนาะนะครับผมฝากไปติดตามนะครับทีมงานไทยรถแห่ด้วยเด้อนะครับผมอ่าหลายๆคนก็น่าจะมีช่องแล้วนะครับที่นามสกุลไทยรถแห่ Official นะครับฝากไปติดตามด้วยทุกๆท่านนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนนะครับผมอ่านะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวจะรอดูนะครับเดี๋ยวบอสโจน่าจะ ชวนไปเล่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะนะครับผมถ้าชวนไปก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ชมเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าพวกผมก็พร้อมช่วยบอสโจอยู่แล้วนะครับเมื่อคืนนี้ก็คอยช่วยบอสโจทำนู่นทำนี่นะครับผมมีอะไรก็บอกได้นะครับไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอยู่แล้วนะพี่น้องเนาะได้มาตรงนี้ผมรู้สึกดีใจมากๆนะครับที่มีโอกาสแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับผมไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราน้ำเต็มแก้วหรือว่ายังไงนะครับไม่ใช่นะครับเราพร้อมที่จะพัฒนาพร้อมที่จะเรียนรู้นะครับในต่างๆในสิ่งที่เรายังไม่รู้นะพี่น้องเนาะอย่างเช่นในเรื่องของโซเชียลต่างๆนะครับบอสโจนี่ บอกเลยว่า สุดยอดผมบอกงี้ <laughs> นะครับ เพื่อนแบบว่า คิดดีนะครับ ผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตอบแทนเราเองนะพี่น้องเนาะนะครับ ผมก็ให้พี่น้องเบิ้งเอานะครับ ผมเนาะว่า เป็นยังไงนะครับสำหรับผมก็อยู่มาสองเดือนกว่าแล้วนะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณนะครับ พี่น้องนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับอีลาขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ไทยรถแห่นะพี่น้องเนาะนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ทำให้มีวันนี้ตอนนี้อีกห้าร้อยคนก็จะครบ ห้าหมื่น subscribe นะครับ ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมดันให้ถึง ห้าหมื่น subscribe นะครับผม สุดยอดมากนะครับ ไม่คิดว่าพลัง เอฟ ซี ของอีหลาพลัง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ จะ โหดแบบนี้นะครับ ผมไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลยนะครับ ขอบคุณจริง ๆ นะครับ ผมซึ้งและดีใจนะครับที่ทุกท่านนะครับ ต้อนรับเป็นอย่างดีนะพี่น้องเนาะตั้งแต่วันที่ บอสโจได้โพสต์ลงไปนะครับ ว่าได้เป็นเสี่ยอาร์มไทยรถแห่เพชรบ้านแพงนะครับ ผมโอ้โหดีใจมาก ตอนนี้ก็เพลงในของ ของอ่าสาวน้อยนะครับ ก็สั่งทีมงานทยอยแกะนะครับ ผมหลายๆเพลงเลยนะครับ ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนะครับ ผมให้ด้วยนะครับ ผม support กันนะครับ ผมอ่าผมก็จะ support สาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนกันนะครับ ผมช่วย cover เพลงเดี๋ยวเพลงใหม่อีหลาออกแกะอีกนะครับ ผมตอนนี้เพลงบอสโจสั่งอาจารย์เต้ยกิติแกะเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ฝากรอชมรอติดตามนะครับ เร็วๆนี้น่าจะไม่เกิน สองวันสามวันนะครับ ตอนนี้กำลังคุยกับห้องอัดนะพี่น้องเนาะจะได้ให้ อัดเพลงนะครับ สายเลือดนักสู้นะพี่น้องเนาะครับก็ฝากพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมอ่านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็จะได้เดินทางต่อเนาะเดี๋ยวจะถ่ายเก็บบรรยากาศให้ชมเรื่อยๆนะครับ ผม สำหรับคลิปนี้ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ ดันให้ถึง ห้าหมื่น subscribe นะครับ ผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ผม สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องนะครับ ปังปันปังปังมันหมานลำลำรวยรวยนะครับสู่ผู้สุขคนนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ